ตัวนี้ครับเป็นงัวบรามันลูกผสมครับพี่น้องนะครับท้องสี่เดือนกว่าแล้วนะครับประกันท้องนะครับอ่าตัวแรกครับพ่อย่าเปิดราคาได้พ่อ
สี่สิบเก้าครับ
สี่หมื่นเก้าพันครับพี่น้องนะครับเป็นราคา อ่าชาวบ้านเลยพี่น้อง อ่าตัวที่สองนะครับพี่น้องตัวนี้เป็นแม่สาวนะครับแม่สาววัยประมาณปีหกเดือนปีเจ็ดเดือนนะพอเนาะ
ครับ
วัยไก่ผสมพี่น้องนะครับความสูงกะร้อยยี่สิบบวก นะครับนี่นิสัยเชื่องครับพี่น้องผู้ใดจะเอาไปเลี้ยงราคาเบาๆนะครับพ่อย่าฮ้องไว้ได้พอ
สามสิบห้าครับ
สามหมื่นห้าพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี พี่จ่าทุกๆท่านครับพี่น้องครับ อ่ามือนี้นะครับพี่จ่ามาไก่ครับพี่น้องนะครับมาเปิดราคางัวให้พ่อย่าอยู่บ้านหนองหินนะพ่อเนาะ
ครับบ้านหนองหิน
สวัสดีครับพ่อย่าครับ
สวัสดีครับ
อยู่บ้านหนองหินครับตำบล
บ้านหนองหิน ตำบลหนองมะแซว
ตำบลหนองมะแซว
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องนะครับมาเปิดราคางัวนะครับให้พ่อย่าครับพี่น้องมีเพิ่นสีแบ่งปันนะครับสองตัวนะพอเนาะ
สองโตครับ
งัวท้องสี่เดือนกว่านะครับตัวหนึ่งพี่น้องนี่ นะครับกับงัวสาวพร้อมใกล้ผสมอีกหนึ่งตัวครับพี่น้อง นะครับกับเป็นงัวพอเพิ่นนะครับในขอบเพิ่นนะครับโทรหาพี่จ่า ให้พี่จ่ามารีวิวให้ครับเอาอยู่แถวทางเขากระตงคำครับทำแสงเพชรเนาะพอเนาะ
ครับ
อยู่บ้านหนองหินครับพี่น้อง มาตามคลองมาเลย
ตามคลองมาเลย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเบิ่งงัวแต่โตน้ำกันครับพี่น้องเอางัวทองก่อนนะครับ ตัวนี้ครับเป็นงัวบรามันลูกผสมครับพี่น้องนะครับท้องสี่เดือนกว่าแล้วนะครับประกันท้องนะครับอ่าตัวแรกครับพ่อย่าเปิดราคาได้พ่อ
สี่สิบเก้าครับ
สี่หมื่นเก้าพันครับพี่น้องนะครับเป็นราคา อ่าชาวบ้านเลยพี่น้องครับโมเมนพอค่าพอยังดอกพี่น้องสี่หมื่นเก้าพันต่อรองได้ งัวตุยกับอยู่ก็พอเพิ่นโดนเด้เนาะ <laughs> ผมเห็นลูกเพิ่นอยู่ลูกเพิ่นงามแฮงเพิ่นก็แบ่งปัน
ครับจะโดนแล้ว เออตั้งแต่บ่ทันผสมผลเอามาผสม
<laughs> เห็นอยู่พี่น้องลูกเพิ่นนี่เด็ดแห้งครับพี่น้องลูกตัวผู้ได้เนาะต้นเนาะ
ครับลูกตัวผู้
ตอนนี้เพิ่นท้องเนาะพอเนาะ
ครับ
ท้องได้สี่เดือนกว่าบ่ครับ
สี่เดือนกว่า
ครบ
สี่เดือนบางวันที่สิบสี่ครับ
น่ะหูฮอดปฏิผสมพี่น้องได้สี่เดือนกว่าๆแล้วสี่ครบสี่เดือนวันที่สิบสี่ครับพ่อย่าประกันท้องเนาะพอเนาะ
ประกันทองครับ
นะครับลูกที่สามในท้องเนาะพอ
ลูกที่สามในท้องครับ
อ่าละเอียดพี่จานั่งคุยกับอยู่ในเถียงก็พอแล้วนะครับความสูงกะ
ร้อยสี่สิบขึ้นครับ
ร้อยสี่สิบครึ่งพี่น้องนะครับเป็นบามันลูกผสมครับพี่น้อง งามสดใสแห้งนะครับ นี่ พ่อย่าเพิ่นฮ้องไว้สี่หมื่นเก้าพันนะครับต่อรองได้ครับพี่น้อง นะครับสนใจกะโทรมาหาพ่อย่าเลยพี่น้องนะครับ ลูกที่สามในท้องนะครับสมโตมานะพอตุยเนาะ
ครับผสมโตบามัน
สมบามัดมานะครับเอารายละเอียดครับพอประกันทองให้พันอ่าประกันค่าโทษค่าถอนจังมือพอ
สิบห้ามือ
อ่าสิบห้ามือครับ นี่พี่น้องงัวตัวแรกครับ เดี๋ยวจะเบิ่งแม่สาวก็มีพี่น้องว่าอ่าเปิดเปิดสามหมื่นกว่าบาท งัวก็จะโชว์เขาจังน้อยครับพี่น้องยังมันเฒ่าดอก งัวมักเขานะครับจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับคลิปหูดำนะครับ นี่กีบเล็บปกตินะครับปุ้ยตำนี้อีหยังเนาะพอเนาะ
บ่มีตำหนิครับ
สี่หมื่นเก้าพี่น้องราคานะครับ นมกะซีเต่าเนาะพอเนาะ
สี่เต้า
เอานะครับสนใจกระโทรมาหาพ่อย่าครับพี่น้องเบิ่งส่วนถ่ายเพิ่นนะครับ เพจเพิ่นสีดำเลยครับดำสนิทครับพ่วงหางดำนะครับ นมสีอ้วนนะครับ บรรยากาศต้นไม้บายอยู่กับพ่อย่าพี่น้องอากาศ ร้อนดีอยู่ <laughs> แต่ก็มีลมอยู่เนาะพอเนาะ
มีลมอยู่ครับมีลมอยู่
มาไทยพอตะพูนตะลูกซี่ไหวมันตะดนนะพี่น้อง
สี่หาเดือนแล้วมั้งใกล้กับพ่อ
นี่ครับ <laughs> อ่ะนี่ครับเบิ่งฟังสายเด้อพี่น้อง เนื้อหนังดีครับบ่จอยง้อตัวพี่น้องห้องไปสี่สิบเก้าครับพี่น้องราคาบ่ต้องพอพันพอขาเลยนี่ สี่หมื่นเก้าพันนะครับตัวใหญ่ๆ ง้อประกันทองครับ สนใจโทรมาหาพ่อย่าเลยพี่น้องนะครับ อ่ะกีบเล็บขอเท่าปกตินะครับเพศกระดำนะครับ งัวตัวแหลกงัวประกันทองครับ ลูกที่สามในท้องนะพอเนาะ
ครับ
นะครับ คอกงัวพ่อย่ากับตรงขามกับทำแสงเพชรเด้อพี่น้องนะครับตรงขามมาทั้ง คลองมันบอกขั้นคลองเนาะพอเนาะ
ครับมามาครับ มาน้ำคลองเลย
มาน้ำคลองเลยแล้วเจอหน้าพ่อย่าครับพี่น้องโทรมาหาพอมันก็ได้พี่น้องผู้ใดอยู่ไกลๆนะครับหางัวทองไปเลี้ยง จักหน่อยงัวเกี่ยวเขาแล้วในงัวแพงได้พอ <laughs> อ่ะประกันขาถกขาถอนประกันทองครับลูกที่สามในท้องครับพี่น้องตัวแรกนะครับ ท้องสี่เดือนกว่าๆประกันท้องครับ อ่ะต่อไปให้เบิ้งงัวสาวเนาะอ่ะพอยางโชว์ครับผลหลับไปทั้งเทียงอะไรพอ นะครับเบิ้งทายางเพิ่นจักหน่อยบ่ได้เป็นหยังพี่น้องปกติดีนะครับ นี่เนื้อหนังดีพี่น้องโอ้หนังหนาดีลำโตยาว ต่อไปเบิ้งแม่สาวครับพี่น้องบาดนี้ครับ อ่ะตัวที่สองนะครับพี่น้องตัวนี้เป็นแม่สาวนะครับแม่สาววัยประมาณปีหกเดือนปีเจ็ดเดือนนะพอเนาะ
ครับ
วัยไก่ผสมพี่น้องนะครับความสูงกะร้อยยี่สิบบวก นะครับนี่นิสัยจังเชื่องครับพี่น้องผู้ใดจะเอาไปเลี้ยงราคาเบาๆนะครับพอย่าห้องไว้ได้พอ
สามสิบห้าครับ
สามหมื่นห้าพี่น้องนะครับสามหมื่นห้าพัน
ต่อรองได้
ต่อรองได้ อ่าง่วงกะไว้ประมาณปีหกเดือนนี่แหละพี่น้องปีหกเดือนปีเจ็ดเดือนนี่ครับไว้ไก่ผสมนะครับความสูงร้อยยี่สิบไปถึงร้อยยี่สิบห้านะพี่น้องร้อยยี่สิบบวกเลยกันนะครับ เพิ่นอ่างลึกก็ได้พอเนาะ
ครับ
นังนาอ่างลึกก็ได้พี่น้องนะครับเอาห้องไว้สามสิบห้านะ
อ่างลึก ไอ้ สะดือก็สวยตัวนี้
นี่ <laughs> อ่าอยู่กับพ่อย่าพี่น้องนังนาดีอ่าเบิ่งหน้าตานะครับ นี่นาเพิ่นพี่น้องจมูกสีดำบ่สีบ่แวงครับคลิปหูดำ เขากับไปทางบรามันดูผสมนะครับหูกับเขา เอากีบเล็บขอเท่าพอประกันตำนี้ให้นะพอเนาะขาถกขาถอน
ครับตอนนี้สีกระปอดดี
ครับผมปันจับจูมองนางทับครับสามหมื่นห้าราคาห้องพี่น้องโทรมาต่อเอานะครับ
ครับโทรต่อเอา
หนังหนาดีแล้วก็อ่างอ่างลึกดีนะครับ เพจสีดำพ่วงหางดำนะครับ เพิ่นตื่นพี่จ้าบ่ <laughs> เอาเบิ่งฟังนี่ปอดปอด บ่มีแต้มครับปอดปอด สาวหน่อยครับพี่น้องไว้ไก่ผสม
หยุดหยุด ละหยุดหยุดหยุด
ผู้ใดเสียไปเลี้ยงเนาะ สามหมื่นห้าพันนะพอเนาะต่อรองได้ครับประกันค่าทุกการทอนกับสิบห้ามือแม่สาวนะครับไว้ใกล้ผสมนะครับพี่น้องไว้ใกล้ผสม
ครับ ห้าหมื่นห้าพัน ครับ อืม
เครื่องดำเพชรดำพ่วงหางดำนะครับ
คือต้องการคู่ก็ได้
นาง จังได้ก็พอ
ต้องการคู่กับตัวนั้น
อ๋อเพิ่นว่าถ้าแพ็คคู่พี่น้องนะครับ
ครับ
ถ้าร่วมกันราคาเต็มๆกับเป็นแปดสิบสี่
ครับ
แต่ว่าค่าแพ็คคู่กับแปดสิบสอง
ครับ
ยังต่อรองได้ว่าเพิ่นว่า
ยังต่อรองได้ ครับ
<laughs> อ่ะค่าพี่น้องนะครับเริ่มต้นเลี้ยงงัวใหม่มีงัวบ่มีงัวเอาเป็นหมู่กันนะพอเนาะ
ครับ
มันจังบ่ห้องเด้คันอยู่ตัวเดียวบ่เป็นตาอยู่เด้ <laughs> อ่ะพี่น้องนี่สิรับเอาตัวนั้นให้เกาให้นะครับ
<laughs> แม่นอยู่
สามหมื่นห้าพันครับพี่น้องหนังหนาดีงัวตัวนี้นะครับ ไว้ไก่ผสมนะครับ ถ้าเขาคู่แพ็คคู่กันกับราคาพิเศษพี่น้องกับพอย่านะครับมาทายให้งัวให้พอเพิ่นเป็นครั้งที่สองนะพอเนาะครั้งที่สองนะครับอยู่บ้านยังพอหนองหิน
ครับ บ้านหนองหิน
ตำบลหนองมะแซวอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับ
ตำบล หนองมะแซว ครับ
ทางเขากะตรงข้ามกับวัดถ้ำแสงเพชร
ถ้ำแสงเพชร
ถ้ำแสงเพชรพี่น้องนะครับเลี้ยวเขาไม่ได้ตรงข้ามกันสี่แยกกันแหละนะครับ มีงัวทองครับแม่สาวสองโตครับพี่น้องมือนี้ นะครับสนใจกระโทรมาหาพอนะครับเน้นโทรบ่มีไลน์มีเฟซบ่พอ บ่มี
ก็ไลน์ก็มีอยู่กับไลน์กับเบอร์นั่นล่ะ
อ่าเบอร์นี้ได้เนาะ
ครับ
อ่าเบอร์พ่อย่าเลยพี่น้องเด้อนะครับเอานี่เพิ่นสิรับแล้วเป็นตะแพงครับแม่สาวสามสิบห้าราคาห้อง นะครับ อ่ะบ่มีตำหนิอีหยังนะพอเนาะขีบเล็บพอเท่า
บ่มีตำหนิครับ
อ่ะสำหรับมือนี้ครับกามีมาฝากพี่น้องสองตัวครับงวดทองสี่เดือนกว่านะครับกับแม่สาวนะครับนี่ไว้ไก่ผสมอีกหนึ่งตัวครับพี่น้องสนใจตัวใดนะครับก็โทรหาพ่อย่าเลยพี่น้องนะครับโทรมาต่อรองราคาเบิงหรือมาเบิงหน้าคอก็ได้ครับพี่น้องครับ อยู่บ้านหนองหินตำบลหนองมะแซวอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้อง บรรยากาศกะช่วงบ่ายๆนะครับมีแดดแน่มีครึ้มแน่นะครับ นี่นี่งามๆพี่น้องเป็นตะแพงงัวสาวนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชนะครับกับพ่อย่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ